ช่วงนี้ก็เข้าใกล้ซัมเมอร์แล้วนะคะ แพรก็เลยจะมาแต่งหน้าในลุคของ Warm Tone Girl ให้ดูกันนะ จะเป็นออกแนวส้มตุ่นๆแบบนี้เลย ปัญหาผิวของแพรเนี่ย แพรจะเป็นคนมีรอยดำรอยแดงบริเวณกรอบหน้านะคะ งานผิวในวันนี้แพรจะเลือกใช้คุชชั่นนะคะ เป็น Glow Coat Cushion ของ Tiny Makeup แบรนด์นี้เป็นของครูเปานะคะ ประสบการณ์ช่างแต่งหน้าของเขามา 18 ปี แล้วก็เป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าของแพรด้วยนะ อยากจะบอกว่าคุชชั่นทำดีมาก ปกปิดเนียนมาก อันนี้คือภายในตบเดียวเลยนะคะ คุชชั่นของเขาเนี่ยจะเป็นทั้งรองพื้นแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะ ให้ลุคที่เนียนฉ่ำวาวตามคอนเซปต์ที่ต้องการเลย เปรียบเทียบทั้งสองข้างให้ดูนะคะ จะบอกว่าแตกต่างกันมากๆ ที่สำคัญคือยังให้ดู feel ที่ยังธรรมชาติอยู่ด้วยนะ งานผิวของเราคือ finish เร็วมาก เราก็มา contour กันต่อเลยค่ะ contour กรอบหน้าเลยนะคะ ที่เขียนคิ้วในวันนี้แพรก็จะใช้ที่เขียนคิ้วที่สีตรงกับสีผมมากที่สุดนะคะ เป็นแนวตรงอย่างนี้เลย เบนหัวคิ้วเพื่อเพิ่มความละมุนนะคะ contour บริเวณสันจมูกนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาจะได้จึ้งพุ่งๆโด่งๆ สีที่แพรใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสีโทนส้มอมน้ำตาลนะคะ ทาบริเวณเปลือกตาให้ทั่วๆเลย หลังจากนั้นใช้สีที่เข้มกว่าเดิมนะ ทาบริเวณใกล้ๆชิดโคมขอบตาค่ะ อาจจะปัดหางตานิดนึงให้ตาดูเฉี่ยวๆนะคะ แล้วก็จะมากรีดขอบตาด้วย inliner แบบดินสอนะ ใช้สีน้ำตาลจะได้ดูละมุนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตาดูโตขึ้นด้วย ดัดขนตาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาติดขนตาแบบจับช่อแบบสมบูรณ์แล้ว เพิ่มความวิ้งด้วย shimmer ทาบริเวณที่หัวตาเลยค่ะ blush on ในวันนี้แพรก็จะใช้สีส้มอมน้ำตาลนิดๆนะคะ เหมือนประมาณว่าผิวบ่มแดดอะไรแบบนี้ โดนแดดมาแล้วแก้มเป็นสีนี้เลย ลิปในวันนี้ก็ใช้โทนสีส้มอมชมพูนะคะ จะได้แบบว่าดูเกาหลีใสๆน่ารักน่ารัก จากนั้นก็ใช้สีแดงเนี่ยแตะบริเวณ inner lip นะคะ จะได้ความละมุนมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลย
Finish look ของสาว warm tone ต้อนรับซัมเมอร์นี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ งานผิวก็ยังดูฉ่ำเนียนแบบสาวเกาหลี แต่ก็คือยังทนกับสภาพอากาศประเทศไทยด้วยนะคะ ฝากคุชชั่นของ Tiny Makeup ด้วยนะ